สบายดีพี่น้องกราบสบายดีสวัสดีพี่น้องทุกคน ตอนนี้ก็ พบกับต้นกล้าคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้ต้นกล้ากำลังสี หายคุยมะพร้าว อันนี้ กาบมะพร้าวบด บดละเอียดเลย เทน้ำยาเร่งหากเรียบร้อย เทน้ำยาเร่งหากแล้วเรียบร้อยพี่น้อง ตอนนี้ต้นกล้ากำลังสีหายใส่ถุงพี่น้อง หายใส่ถุงยาง เป็นถุงเป็นถุงเป็นถุง ถุงละสิบแปดบาทเฮ็ดขายพี่น้อง มีคนสั่งเข้ามาไว้ได้ กับข้าว เฮ็ดขายถุงละสิบแปดบาทพี่น้องมีคนสั่งเข้ามาพี่น้อง สั่งทางเฟซบุ๊ก เอาไปต่อกิ่งไม้ เฮ็ดไปต่อกิ่งไม้ สำหรับต่อกิ่งไม้ เสียจากถุงนี่พี่น้องเอ้ยบลายเลยจ้ะ เก็บประมาณ สามสิบถุงแต่ว่าไม่ใช่ได้บ่สามสิบ ตอนนี้เขาก็ อัดใส่ถุงเรียบร้อย กำลังอัดใส่ถุงเรียบร้อย เดี๋ยวน้ำก็แป๊บหนึ่ง ได้ประมาณ ประมาณสี่สิบ สี่สิบถุงนี่จ้ะ เดี๋ยวนับเบิ่งก่อน ว่าสิได้จักถุง สินับเบิ่งว่าได้จักถุงจักถุง สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ หก แปด เก้า สอง สี่ สหก สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก สี่สิบแปด ห้าสิบ ห้าสิบสองห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ถุง ได้ห้าสิบสี่ถุงพี่น้องพี่น้องเอ้ยได้ห้าสิบสี่ถุง ต่อไปเฮาก็ เอาไปจัดส่งพี่น้อง จัดส่งตามคำสั่ง บอลละ หาถุง บอลละบอลละหกถุง ก็สิบ่เบิดพี่น้องก็สิเหลือมาอยู่แต่ว่า ต้นกล้าสิถือไปเบิดนี่เลย ถือไปเหลือก็ถือมาไว้ ถ้ามีคนซื้อก็ขายต่อบ่เห็นเบิดเลย คันมีคนซื้อก็ขายหมด มากับ คันเบิดก็มาอัดใหม่พี่น้อง ตอนนี้คุยกับข้าวยังเหลืออยู่ ยังเหลือเครื่องสอบ ยังบ่ทันอัดเบิดบ่ทันแช่น้ำยา แช่แต่ซำนี้เบิดซำนี้พี่น้องตัวแช่ ก็สิไปเลาะส่งให้ตาม คำสั่งมา สั่งมาส่ำใดก็จัดให้ส่ำนั้นพี่น้อง หาเงินพอได้ ค่าบัตรเติมเงินพี่น้องพอได้ซื้อบัตร อัดถุงแน่นพี่น้อง แน่นตึงๆเลยไปฮอดก็ พาจวดก็ไปทาบใส่ง่าไม้ ก็หุ้มไว้ เคียนเคียนเคียนก็ นอนท่าเช้าได้สักสอง อีกยี่สิบวันหรือยี่สิบสองวัน รากเขาก็จะแตกออกมา แล้วก็ตัดกิ่ง ไปพังไว้แล้วก็ไปพังไว้ก็ดูแลรักษาตลอด มันติด ต่อกิ่งใหม่ เราก็เรียนรู้มาจาก YouTube นั่นแหละพี่น้องแบบ เราเบิ่งผู้ ผู้ที่เขาเฮ็ดมาก่อนเนาะผู้ที่เขาเคยเฮ็ดมาก่อน เราก็ไปศึกษาแล้วก็ไปเรียนรู้ไปเบิ่งเขาเฮ็ดแบบใดแบบใดแบบใดทุกขั้นตอนเลย ใส่น้ำยาเร่งรากแบบใดก็ แช่แบบใดแช่น้ำยาเร่งรากแบบใด ก็ เบิ่งจนละเอียดพี่น้อง เลย มาเฮ็ดลองเบิ่ง ก็เลยมาเฮ็ด ก็ถือว่าได้ผลพี่น้องก็เคยต่อเบิ่งอยู่ เคยต่อเบิ่งเทื่อหนึ่งติดอยู่พี่น้องพลาด ก็โอเค อันนี้ครั้งที่สองครั้งที่สองนี่เฮ็ดขายเลย เฮ็ดขายได้เลย เป็นอาชีพพี่น้องถือว่าเป็นอาชีพ ต่อไปเราไปส่ง กลับมาเราก็ กลับมาแต่ส่ง ส่งตุ้ม อันนี้เขาเอิ้นตุ้ม ตุ้ม ตอนกิ่งไม้ ตุ้มตอนกิ่งไม้เอิ้นว่าตุ้มตอนกิ่งไม้ หลังจากที่กลับมาแต่ไปส่งตุ้มตอนกิ่งไม้ กลับมาแล้วต้นกล้าก็สิเฮ็ด เฮ็ดฮอร์โมนต่อพี่น้อง กลับมาแล้วก็สิเฮ็ดฮอร์โมนต่อเลย ฮอร์โมนไข่ มื้อเช้านี่ซื้อไข่เน่ามาพี่น้องไปซื้อไข่มาถือไข่เน่า เราก็สิมาเฮ็ดฮอร์โมนไข่ ไข่เป็นฮอร์โมนมาผสมหลายๆอย่าง สิเบิ่งไปตามแต่ละขั้นตอน ต้นกล้าสิเฮ็ดให้เบิ่ง ว่าผสมหยังแหน่ฮอร์โมนไข่ เอามาผสมมีส่วนผสมของมันอยู่ดอกเดี๋ยวสิให้เบิ่ง ผสมแล้วแล้วก็หมักไว้ หลังจาก ที่ หมักไว้ได้ตามคาดหมายแล้วเราก็ ไปใส่กับพืชพืชผัก ต่างๆแบบ บ่ว่าสิเป็นบักพริกหรือว่าถั่วบักแตงก็ได้คือกันแบบ พวกพืชผักได้เบิด หรือหมากไม้ก็เอาไปซีดใส่หมากไม้ก็ได้ หมากไม้ก็สิแบบออกยาว งาม สำหรับบักถั่วได้ยาวคันบักม่วงมันบ่ยาวเด้พี่น้อง มาดูฮอร์โมนพี่น้อง ไปกันเลย แต่ว่าเราสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ว่าไปส่ง ไปผู้เดียวพี่น้อง มีคนถ่ายให้ยาก สิตัดไปใส่ตอน เฮ็ดฮอร์โมนเลย บ๊ายบาย พบพ้อคือเก่าพี่น้องพบพ้อคือเก่า สบายดีพี่น้อง พบพ้อกับต้นกล้าช่วงที่สองพี่น้อง สบายดีเป็นครั้งที่สอง เรามาเริ่มเฮ็ดฮอร์โมนกันพี่น้อง หลังจากที่มาแต่ส่ง เครื่องแล้วก็มาเฮ็ดฮอร์โมนต่อพี่น้อง ไข่เน่า ไข่เน่าตั้งแต่มื้อเช้านะพี่น้อง ว่าต้นกล้าซื้อไข่มาถือไข่เน่า ก็เลยเอามาเฮ็ดฮอร์โมน ฮอร์โมนไข่ สิมาเฮ็ดฮอร์โมน เอาไว้รด ผักหรือว่า หมากไม้หมากถั่วหมากแตง และอื่นๆ ไข่เน่าแต่เราบ่ถิ้มพี่น้อง มาเฮ็ดเป็นฮอร์โมนไข่ อันนี้เอาไปเฮ็ดจุลินทรีย์ ไปหมักเฮ็ดจุลินทรีย์ก็ได้ตัวนี้ เอาไปหมักเฮ็ดจุลินทรีย์ก็ได้เด้อพี่น้องเปลือกไข่บ่ต้องถิ้ม มีคุณประโยชน์หลายอย่าง เฮ็ดจุลินทรีย์ นี่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง บ่ต้นกล้ามีอยู่พี่น้อง บ่ต้นกล้ามีจุลินทรีย์หมักไว้ตั้งแต่ สองปีแล้วพี่น้องได้แล้วสองปี สองปีสามปีแล้วพี่น้องเอ้ยสองประมาณสองปีปลาย จุลินทรีย์ บ่ต้นกล้าหมักไว้ เฮ็ดจากน้ำมะพร้าวพี่น้อง น้ำมะพร้าวแล้วก็ซีอิ๊วดำ แล้วก็ มี ตามด้วยเอ็มร้อยน้ำขวดหนึ่ง ประมาณนี้แหละ จำโอ้จำบ่ได้ปานใด อยากหลงๆลืมๆพี่น้อง บ่จื่อปานใด อันนี้ไข่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ไข่ ไข่เน่าหั่นแหละ เปื้อนเลยพี่น้องเดี๋ยวสิล้างมือก่อน เจ๊เบิ่ง อย่าไป ส่วนผสมของฮอร์โมนก็สิมี ผงชูรสผงชูรสหรือว่าแป้งนัวนั่นเอง อันนี้น้ำตาล บ่แม่นน้ำตาลทรายเด้อพี่น้อง น้ำตาล น้ำตาลเม็ดเหลืองๆนี่แหละ คันใช้น้ำตาลทรายแฮ่งดีพี่น้องคันมีน้ำตาลทรายก็ใช้น้ำตาลทราย แต่ว่าถ้ามีน้ำตาล เม็ดเหลืองๆเราเลยใช้น้ำตาลอันนี้ แล้วก็มีนมเปรี้ยวพี่น้อง นมเปรี้ยว คัสมิลคัสมิล หรือว่าใช้นมเปรี้ยว นม ยาคุก็ได้ แฮ่งดี ใช้นมเปรี้ยวสูตรได้ก็ได้พี่น้อง อันนี้ มีไข่อยู่แปดหน่วยพี่น้อง เจ็ดหน่วย เท่าไหร่เป็นแปดหน่วยเลย ไข่แปดหน่วยเราสิใส่นมอยู่ส่ำนี้ คันไข่สี่หน่วยเราก็ใส่ครึ่งหนึ่ง คันไข่คันคันไข่สี่หน่วยนะ เราใส่นมอยู่ครึ่งหนึ่งอันนี้แปดหน่วยเราใส่เบิดเบิดเบิดขวดเลยเบิดป่องเลยเบิดป่องหนึ่งเลย ใส่เบิดกล่องเลย เขาว่าเบิดกล่อง น้ำตาลเขาสิใส่อยู่ ซาวซ่อนพี่น้องซาวบวง เอานี่พองใส่ ซาวบวง ต่อไข่แปดหน่วย อันนี้ใส่อยู่ แปดบวง แปดหน่วยกับแปดบวง อันนี้ใส่สิบใส่ซาวนะไข่แปดหน่วยใส่ซาวหน่วย ใส่ซาวบวงไข่แปดหน่วยใส่ซาวบวง คันไข่ สี่หน่วยใส่สิบบวง ไข่สองใส่หาบวงของไข่สองหน่วย อันนี้ตามสูตรดูพี่น้องดู นี่ให้ตามสูตร หนึ่งบวง สองบวง สามบวง สี่บวง ห้าบวง หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด แปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบบวงยี่สิบซ้อน หรือว่าเศร้าบวง อันนี้ใส่อยู่ แปดบวง นี่ เอาบวงลงนี่พี่น้องเว้ย แม่นบอก นี่ เออปีบวงอยู่นี่ ใส่อยู่แปดบวงสิพ่อบ่พี่น้อง ชูรสน้อยเดียวนึง ใส่แปดบวง เป็นก้อนวะ เดี๋ยวซักมันมุนก็มันเป็นก้อน ใส่แปดบวงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เรียบร้อย ตามที่คาดหมายไว้แปดบวง สำเร็จรูป เกือบเบิดพี่น้องเอ้ยโอ้ยประหยัดใส่ นี่ก็ยังเบิดปาดพี่ เกือบเต็มขวดเกือบเบิดเลย ตอนจนอยากเต็มขวด ต่อไปเราสิเอานมเปรี้ยวใส่พี่น้อง ผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดก็เฮ็ดได้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดก็เอาไปทดลองเฮ็ดได้ ได้ผลแน่นอน รับประกันว่าได้ผลแน่นอนหมากดก ดอกกระดก นี่ อยู่ในนี้สิมีจุลินทรีย์ นมนี่ซอยมี นมนี่เป็นจุลินทรีย์ โอ้ยเต็มเลยพี่น้องเอ้ยเต็มเต็มล้นแล้ว เป็นหยังจึงจึงใส่แป้งนัวพี่น้องเป็นหยังจึงใส่แป้งนัว ใส่ให้แป้งนัวให้ รากดกแข็งแรง หากมันสิแข็งแรง หากดกหากแข็งแรง เต็มเลยพี่น้องเต็มถ้วยเลยถ้วยน้อยโพด เขย่าเขย่าบัดนี้ ใส่เครื่องบดแห่งดีพี่น้องเอาไปใส่เครื่องบด เครื่องปั่น เครื่องปั่นน้ำปั่นนะ เอานี้ลงไปปั่นเลย มันจะเข้ากันดีละเอียดครับ ไข่มันสิแตกคนนี้อันนี้ไข่ยังบ่ทันแตกเลย ยังเป็นก้อนอยู่พี่น้องเอ้ย ยังเป็นก้อนอยู่มันบ่แตกเลย หาขวดมาแน่
ก่อนนะ
ขวดนี่ชี้ใหญ่ ขวดน้ำเปล่า ขวดยังก็ได้ คือมาหาย ใส่ได้หลายพี่น้องสำนีผู้สิใส่ นี่เฮียเลย จำสีใส่บ่นี่ ถ้าพี่น้องอยากรู้ว่า เอาไปใส่แบบใด เอาไปผสมแบบใดผสมกับน้ำ ใส่ปริมาณน้ำส่ำใด ไปเบิ่งคลิปหน้าพี่น้องถ้าเบิ่งคลิปหน้า เอาไปไว้แน่นี่ ถือไว้แน่ไป พี่น้องจะหายนมลงนี่พี่น้อง เพราะว่าถ้วยมันเต็มมันก็เลยหายลงมาเลย ให้ใส่ขวดไว้พี่น้อง ให้ใส่ขวดไว้สามวัน แล้วก็นำไปใส่ได้เลย หรือว่า ป้าไปโดนคนนี้ก็ได้ แล้วแต่ มักไว้สามวันจังใส่ได้ สามวันขึ้นไป มักไว้สามวันขึ้นไปจังใส่ได้ นำไปใส่ได้สบาย เลยมีผักมีหญ้า มีหมักพริกมะเขือก็เอาไปหดไปสีดใส่พี่น้อง มีแนวพ่นยา มีเครื่องพ่นเอาไปพ่นไปสีดใส่ มันก็ใช้ ซอยให้ออกหมาก ออกดอก ดกหนา หรือว่าปลูกหมากพริกมะเขือขายก็เอาอันนี้ไปหดฮอร์โมนไปหด ไปสีด ออกหมากดกนะพี่น้องได้กำไรดี เฮ็ดตามสูตรได้พี่น้องนี่ถือสูตรเป๊ะๆเลยได้ คันบ่ลง รู้สึกว่าขวดใหญ่โพด คือสิบ่เต็มขวดดอก ขวดใหญ่ สองสามมื้อนี่ไขขวดเทื่อหนึ่งพุ่นน่ะพี่น้อง สองสามมื้อเราไขขวดเทื่อหนึ่ง เพราะว่าขวดมันสิเบ่ง มันสิเป็นแก๊สพี่น้อง อยู่ในขวดมันสิเป็นแก๊ส เราต้องไขขวดตลอด ไขออกแล้วก็อัดไว้ ไขให้อากาศมันออก เพราะว่ามันเป็นแก๊สมันอัดอยู่ในขวด เราต้องไข เราต้องมาไขมันตลอด ไขแล้วอัดไว้ คันบ่ไขนี่ขวดสิแตกพี่น้องเบ่งขึ้นเบ่งขึ้นมีโอกาสแตกได้ บางเทื่อก็สิแตกตูมพาลุกปุดออก โอ้เป็นตาแซ่บพี่น้องโอ้ยสีมันงามแต่ว่า น้ำตาลละลายแล้วพี่น้องเป็นสีแดงเลยบัด ปลาบ่มีเด้อปลาเบิด ปลาเบิดแล้ว เรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อย จุลินทรีย์ โอ้ยบ่แม่นจุลินทรีย์เปล่าพี่พี่น้อง <laughs> ฮอร์โมนจุลินทรีย์ ฮอร์โมนไข่ เรียบร้อย ฉันสิใส่พี่น้องใส่ได้โดนได้นี่ บ่ได้เบิดง่ายเลย เพราะว่าปริมาณใส่บ่ได้ใส่หลาย เอาไปผสมน้ำก่อน บ่แม่นว่าสิใส่แต่ฮอร์โมนอย่างเดียวต้องผสมน้ำไปสีดเอาไปผสมน้ำจั่งสีด เรียบร้อยแล้วฮอร์โมนไข่เฮา คักๆๆ สุดยอด ตามสูตรพี่น้องเลยตาม จุลินทรีย์ก็มีแล้วฮอร์โมนก็มีแล้วจุลินทรีย์อยู่พุ่น เดี๋ยวสิไปเอามาให้เบิ่ง จุลินทรีย์มักสองปีปลายประมาณเกือบฮอดสามปีแล้วล่ะพี่น้องฮอดแล้วบ่จัก นี่จุลินทรีย์ เฮ็ดเองพี่น้องจุลินทรีย์ มักไว้สองสามปีเลย บ่ค่อยได้ใช้เพราะบ่มีแนวใช้ จุลินทรีย์ก็มีฮอร์โมนก็มี มาปะทะกันสองอย่าง วี เอส เลย ปะทะกัน ต่อไปให้สิปลูก ต้องหาแนวปลูกกับพี่น้องตอนนี้ สวนเราก็รกพี่น้อง สวนยังรกต้องมาทันตัดหญ้าสิตัดหญ้าออกแล้วก็ปลูกพี่น้องหาแนวปลูก นี่ เกษตรกร มีครบจุลินทรีย์กับฮอร์โมน เอาไปหมักไว้สามวันแล้วก็ใช้ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ สำหรับสิ บอกบ่ถูก <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม รับชมบ่าวต้นกล้าแน่ ที่สำคัญอย่าลืมกด กระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ บ๊ายบายพี่น้อง